ครับผมคุงจากช่องสารพันแบตเตอรี่ครับวันนี้นะครับจะมี 3 สิ่งที่ต้องเช็คในแบตเตอรี่ก่อนออกเดินทางมาแนะนำกัน อันดับแรกเลยนะครับเราต้องหาแบตเตอรี่ในรถเราให้เจอก่อน ครับโดยทั่วไปส่วนใหญ่นะครับตัวญี่ปุ่นนะครับแบตเตอรี่จะอยู่ที่ใต้ฝากระโปรงหน้านะครับเปิดมาก็จะอยู่บริเวณตำแหน่งประมาณด้านนี้เลย ครับหรือถ้าจะเป็นรถอีกประเภทหนึ่งหรืออีกกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นพวกรถยุโรปนะครับแบตเตอรี่จะอยู่ที่ด้านฝากระโปรงหลังนะครับใต้ฝากระโปรงหลังเปิดมาก็อาจจะมีตัวกั้นนะครับหรือด้านข้างนะครับ ก็ต้องหาแบตเตอรี่ให้เจอก่อนครับ อันดับแรกเลยอยากให้เช็คเลยคือขั้วแบตเตอรี่ ครับเราต้องทำการตรวจเช็คว่าขั้วแบตเตอรี่สะอาดและก็แน่นดีไหมครับด้วยการลองขยับดูครับลองมือปิดๆดูนะครับอย่างนี้ก็คือถ้าขยับแล้วหลวมอย่างนี้นะครับแนะนำให้ขันให้แน่นครับเพราะว่าถ้าเราใช้ไปนานๆนะครับตัวน็อตที่ ล็อกขั้วเนี่ยอาจจะมีการคลายจากการเขย่าได้ ครับแล้วก็ทำการขันให้แน่น แล้วก็ตรวจเช็คด้วยการขยับขั้วอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้แสดงว่าแน่นแล้ว ก็หายห่วงได้ ครับต่อมาครับหากเราเปิดแล้วเนี่ยเจอคราบขาวๆหรือคราบขี้เกลืออย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจครับ ไอ้ตัวนี้นะครับเป็นคราบซัลเฟตนะครับที่เกิดขึ้นเกาะอยู่บนขั้วแบตเตอรี่แนะนำให้ทำความสะอาดหรือล้างออกครับผมโดยการใช้น้ำเปล่านะครับหรือน้ำร้อน แล้วก็ใช้คู่กับแปรงอ่อนๆนะครับมาขัดทำความสะอาดได้ ไอตัวซัลเฟตพวกนี้นะครับต้องเอาออกครับไม่งั้นมันจะกัดตัวขั้วเรานะครับให้ขั้วเราแหว่งแล้วก็ทำให้การเดินของระบบไฟไม่ดี ครับอันดับที่2ครับคือน้ำกลั่นแบตเตอรี่เราต้องทำการตรวจเช็คน้ำกลั่นแบตเตอรี่ อย่างตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ประเภทน้ำต้องทำการขันฝาเติมน้ำนะครับทั้ง6อัน เพื่อดูว่าน้ำยุบไปมากแค่ไหนครับอันนี้ลองส่องดูก่อน แล้วก็ใช้ตัวดูดดูจริงๆลองส่องดูก็น่าจะพอรู้ครับแต่ตัวนี้เนี่ยน้ำกลั่นแห้งเลย เกลี้ยงเลยครับเราลองดูดดูก็ไม่มีน้ำแสดงว่าลูกค้าไม่เคยเติมน้ำเลยแน่ๆเลย ครับทำการเติมน้ำกลั่นนะครับเน้นนะครับน้ำกลั่นไม่ใช่น้ำกรด ครับก็เติมนะครับถึงระดับพลาสติกด้านในประมาณตำแหน่งนี้ครับ ก็เพียงพออย่าเติมเยอะเกินเดี๋ยวจะหกครับแล้วก็หรือดูด้านข้างถ้ามีขีดนะครับก็คือไม่ให้เกินขีด upper หรือขีดบนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเวลาใช้ไปนานๆพอเราใช้ปุ๊บมันเดือดมันก็จะหกอีกครับ ต่อมาแบตเตอรี่ประเภท MF นะครับหรือ Maintenance Free แบตเตอรี่ตัวนี้จะมีข้อดีตรงที่ว่าจะมี indicator ครับหรือตาแมวนะครับเป็นกระจกแก้วใสๆตัวนี้เอาไว้ให้ดูว่าระดับน้ำอยู่ในสถานะไหนอันนี้เห็นเป็นสีแดงๆ ครับก็มาดูคู่มือว่าไอ้สีแดงหมายความว่าไงนะครับถ้าเป็นสีน้ำเงินนะครับขอบสีน้ำเงินนะอันนี้เรียกว่าไฟเต็มนะครับถ้าเป็นใสๆไฟอ่อนนะครับถ้าเป็นสีแดงที่เราเห็นเมื่อกี้คือน้ำแห้งแนะนำให้ทำการเติมน้ำครับ โดยการแกะพลาสติกด้านบนของแบตเตอรี่ครับก็จะเห็นฝาจุกเติมน้ำกลั่นนะครับทั้งหมด6จุกนะครับ ก็ทำการไขเปิดได้ใช้เป็นเหรียญบาทหรือเหรียญ5บาทครับก็จะพอดีเลย ครับก็ทำการหมุนนะครับหมุนออกแล้วก็เติมน้ำกลั่นเข้าไป ครับประเภทแบตเตอรี่ MF แบบนี้นะครับกินน้ำกลั่นไม่เยอะครับเติมไปนิดเดียวก็น้ำกลั่นก็ขึ้นมานะครับตัวกระจกแก้วใสๆหรือตาแมวกลายเป็นสีใสๆครับแนะนำเป็นชาร์จไฟก่อนใช้งานด้วยครับผมอีกตัวหนึ่งก็คือแบตเตอรี่ที่เราจะเรียกว่าแบตเตอรี่ประเภทแห้ง ตัวนี้นะครับจะไม่สามารถเปิดฝาเติมน้ำกลั่นได้ เราก็จะต้องดูตาแมวหรือ indicator เหมือนกันครับอย่างอันนี้สีเขียวมองเห็นเขียวๆก็แสดงว่าไฟเต็มแต่ถ้ามันเป็นสีใสๆอันนี้คือน้ำกลั่นแห้ง ทางแบตเตอรี่จะแนะนำให้ replace เลยก็คือเปลี่ยนเลยเพราะว่ามันไม่สามารถเติมน้ำได้ ตัวนี้แบต SMF Seal Maintenance Free อันดับที่ 3 เลยที่เราจะตรวจเช็คก็คือวันที่ของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่โดยทั่วไปนะครับแบตรถยนต์เนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-3 ปี หากเมื่อไหร่ที่เราใช้งานเกิน 3 ปีแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะต้องเปลี่ยนก่อนเดินทางไกลครับ วันที่จะมีการตอกนะครับหรือว่าเป็นการแกะที่ตัวแบตเตอรี่เลย อย่างตัวนี้นะครับจะแกะปี 64 แล้วก็เดือนธันวา ครับถ้านับจนถึงวันปัจจุบันที่ถ่ายคลิปก็จะอยู่ที่ 3 ปีพอดี หรือวิธีสุดท้ายง่ายสุดครับขับเข้าไปเลยที่ศูนย์บริการหรือร้านแบตเตอรี่ใกล้บ้านนะครับให้ทางร้านเนี่ยทำการตรวจเช็คแบตเตอรี่ให้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับร้านแบตเตอรี่ก็จะมีอุปกรณ์ในการตรวจเช็คแบตเตอรี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เป็นเครื่องนะครับที่จะทดสอบทั้งตัว CCA ของแบตเตอรี่ตัวโวลต์นะครับการชาร์จของรถยนต์ ครับก็ทำการขีดขั้วบวกขั้วลบครับก็จะสามารถ test ออกมา ตัวเครื่องนะครับก็บางทีจะมีปริ้นเป็น report ได้เลยนะครับหรือบางเครื่องปริ้นไม่ได้แต่ก็จะแสดงค่าที่หน้าจอของตัวเครื่อง อย่างตัวนี้ครับ เราทำการ test ที่หน้าจอก็แสดงออกมาว่าแบตเตอรี่เนี่ย good นะครับก็คือผ่านการใช้งานก็คือ ผ่านนะครับผ่านมาตรฐานของแบตเตอรี่ ตัวนั้นๆนะครับก็จะมีวัดค่าสุขภาพของแบตเตอรี่นะครับก็คือ 100% นะครับแล้วก็ ประสิทธิภาพการชาร์จก็อย่าง 100% แบตเตอรี่ตัวนี้ใช้มาปีกว่านะครับแต่พอ test ดูแล้วเนี่ยค่า CCA วัดได้ 900 นะครับมาตรฐานที่ 850 นะครับตัวนี้ ก็แสดงว่าประสิทธิภาพการใช้งานยังเต็มร้อยอยู่เลย อย่างนี้เราก็หายห่วงได้ครับผมหรือเพื่อนๆท่านไหนนะครับถ้าอยู่แถวพระราม 2 หรือสมุทรสาครก็สามารถขับรถเข้ามาให้เราตรวจเช็คได้เลย บริการตรวจเช็คแบตเตอรี่ฟรีครับผม เที่ยวให้สนุกนะครับ